สวัสดียามเช้าครับผมครับ หลังจากที่ห่างหายไปพักเล็กๆครับผม งวดที่ผ่านมาก็ เข้า ครับผม กลับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะนะจ๊ะครับผม <laughs> เฮ้อ ต่างคนกับต่างทำมาหากินเนาะครับเนาะผมก็ทำงานหลายอย่างนะฮะ ไปออกบูธโอท็อปที่ชลบุรีเพิ่งกลับมานะฮะ แล้วก็ทำ บ้านน้อยทำ สารพัด ขายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ อยู่ที่เพชรบูรณ์ถนนเลี่ยงเมือง234นะฮะบายพาสเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ครับผม ร้านผม อยู่ติดถนนสระบุรีหล่มสักแล้วก็ถนนบายพาสนะฮะสองที่นะฮะ ถนนบายพาสมี2ที่แล้วก็ ถนนสระบุรีหล่มสักอีกที่หนึ่งนะฮะ0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4ได้1นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับผม ที่ยังติดตามนะฮะแล้วก็บอกมาเอาไม่เห็นลงคลิปเลย ผมก็บอกผมก็อยากลงอยู่ครับแต่ตอนนี้ผมทำยังไม่ค่อยว่างนะครับแต่ก็ว่างแล้วครับผม ว่างแล้วก็ทำ ขอสาธยายเล็กๆน้อยๆนะครับเล่าสู่กันฟัง ก็คือเปิดร้านไก่ย่างนะฮะ เปิดร้านไก่ย่าง อยู่ที่ นี่คือถนนสละ สาขาเชิงเขานี่อยู่เลี่ยงเมืองนะฮะเลี่ยงเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ เลี่ยงเมือง234นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนที่ไปออกบูธก็ ติดป้ายปิดปรับปรุงนะฮะเปิด19มิถุนายนครับผม นี่เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ไปทางนู้นไปหล่มสักนะครับ ไป เขาค้อภูทับเบิกทุ่งแสลงหลวงน้ำหนาววีนล่องกล้า นะฮะจะผ่านร้านนะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ฝนตกหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว นะฮะนี่ทางนี้ มาจากสระบุรีนะฮะ มาจากกรุงเทพชลบุรีระยองมาทางนี้นะฮะ ตรงนี้เขาเรียก แยกคูโบต้านะครับตรงเนี้ยก็คือเรียกเมือง นะครับ วันนี้ก็ทำคลิปเสร็จก็จะ ตัดหญ้าสักหน่อยก็จะกินข้าว ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับด้านหลังก็ จะเป็น ซุ้มนะฮะข้างในก็กำลังต่อเติมนะฮะกำลังต่อเติม ทำผนังทำ ปูกระเบื้องแล้วก็จะทำฝ้านะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ พี่เล่ของผมพี่ฮัน วืบโอ้พี่เล่ยังอยู่ครับพี่เล่ยังอยู่ <laughs> ที่ร้านก็จะมีพี่ๆศิลปินผ่านมา เยี่ยมเยือนเป็นระยะระยะนะครับ ก็ ต่างคนต่างวิถีฮะต่างทำมาหากินนะครับ ทำบ้านน้อยฮะทำบ้านน้อยเสร็จ ก็ ทำซุ้มทรงบาหลี แล้วก็ <laughs> ไปทำข้างบนนู่นนะฮะ ทำห้องข้างบนเสร็จแล้วก็ ปูกระเบื้องนะฮะแล้วก็ทำผนังปูกระเบื้องแล้วก็จะทำฝ้า ก็ค่อยๆทำครับผม เนี่ยผมชอบมาก มีคนมาถาม แต่ก็ มีคนมาถามซื้อนะฮะแต่ก็เปลี่ยนใจไม่ขายนะฮะ เพราะว่าผมชอบมากแล้วก็จะทำขึ้นอีกหลังหนึ่งตรงนี้นะฮะ เพราะว่าไม้เราก็ยังพอมีอยู่นะฮะใครขายก็ซื้อหมดแหละ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ